สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม This War of Mine นะฮะ เอ่อ วันนี้ก็เป็น เอ่อ part นี้ก็เป็น part ที่แปดแล้วนะครับ ก็ part ที่แล้วเนี่ยตัดจบไปตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือนะ เพราะว่ามัน เอ่อ มันครึ่งชั่วโมงพอดีนะฮะ ก็ part นี้ก็เป็น part ที่แปด ก็มันบอกว่ามันอยู่บนถนนนะครับ แล้วก็มันเห็นว่าเออเนี่ยเราอยู่มันมีสิ่งก่อสร้างตรงนี้นะ แล้วก็เห็น airdrop มาลงมาตอนกลางคืน แต่ว่ามันกลัวไม่กล้าไปเก็บนะ เพราะว่ามันอันตรายก็จะมาขอให้เราไปช่วยเก็บ airdrop กับมันหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะว่าเราอาจจะได้ของดีๆมาก็ได้นะ โอเคไปแล้วคุณป้าก็ต้องไปกับเขาใช่ไหม คืนนี้คุณป้าก็จะไม่อยู่ใช่ไหมครับ โอเค ของในบ้านก็จะเหลือ เอ้ย คนในบ้านก็จะเหลือสามคน เดี๋ยวเรารอให้ เอ่อ น้ำ น้ำทำเสร็จนะครับ พอน้ำทำเสร็จปุ๊บแล้วลุงบูโน่ก็จะมา เอ่อ หุงหาอาหารให้กับอีกสองคนกิน แล้วก็ลุงโบโน่ก็จะนอนไป โอเค bandage แล้วลุงโบโน่ได้ bandage แล้วนะ ไอโรมันนี่เหนื่อยใช่ไหม โอเค ต้องมีคนไปขนของหนึ่งคนนะครับ คืนนี้ เพราะว่าโรมันได้กระซวกทุกคนตายเรียบไปเรียบร้อย อยากได้น้ำอะ อยากได้น้ำ เออ ถ้าอีป้าบาดเจ็บมานี่เราไม่มีผ้าพันแผลไว้ให้ป้าใช้เลยนะเนี่ย อืม อ่ะ ลุงบูโน่ ค่อยๆเดินต่อแตะต่อแตะมา เออ นะ รู้ รู้ว่าเองเป็นแผลอยู่ แต่แบบเองต้องทำกับข้าวอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เองต้องทำอ่ะ เพราะว่าเองเนี่ย ใช้น้ำน้อยกว่าคนอื่นเลยนะ เป็นเรื่องที่เองต้องทำเว้ย มันจำเป็น เข้าใจปะ ไม่ดิ ทำทำไม่เสร็จ ขอโทษ ขอโทษ ลุกมาทำน้ำต่อเลยโรมัน แล้วลุงก็ไปนอนแทนเตียงของโรมันเลยนะ โอเค แล้วลุงก็ไปนอนนะครับ พักฟื้น พักฟื้น โอเค อีหนู ลงมานี่ ลุงบูโน่นอน เสร็จโรมัน ทำน้ำ แล้วก็ไปกินข้าว กินข้าว กินข้าว แต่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 ไม่เกี่ยว แล้วก็ขึ้นไปนอน อีหนู มากินข้าว เดี๋ยวคืนนี้เองน่าจะต้อง อ่า ไปเก็บของ เก็บของแทนโรมัน แล้วก็ เอ่อ ลุงบูโน่ เพราะลุงบูโน่นี้ต้อง ต้องให้มันนอนพักฟื้นก่อนนะ ขึ้นไป รู้สึกเกมนี้นี่น่าจะเป็นเกมที่ผมเล่น เอ้ย ไม่ใช่ เล่นเป็นเกมที่ผม cast ลงได้ต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานที่สุดหรือเปล่า โอเค จบวัน มีเกมไหนที่ผมเล่นนานกว่านี้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค อีหนูนี้ต้องไปเก็บของนะครับ แล้วก็ ลุงบูโน่นี้ต้องนอนเนาะ งั้นโรมันเป็นกาดแล้วกัน โรมันแค่เหนื่อยนิดหน่อย โอเค ไปที่เดิมที่ไหน โกดัง ไม่เอาอะไรไปเลย จริงๆเราไม่มีเลื่อยเนาะ ถ้าได้เลื่อยไปนี่จะโอเคมาก โอเค ไป ไม่ต้องเอาอะไรไปเลย ไปขนของอย่างเดียว พอเราฆ่าเรียบเรียบร้อยแล้ว ของที่จะเอามาก็จะเป็นของที่มีประโยชน์นะครับ อะไรวะที่มีประโยชน์ ก็จะเป็นพวกฟืนเนาะ ฟืนแล้วก็เรายังต้องการ คอมโพเนนต์ เพื่อมา เพื่อมาทำรถผ่านหน้าบ้านตลอดเลย เออ เรายังต้องการ คอมโพเนนต์ เพื่อมาทำไอ้ประตูอิเล็กทรอนิกส์อะเนาะ เรายังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ไม่เอา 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 ไม่เอาละ ขอแค่ได้ประตูก็โอเคแล้ว เราอยากได้แค่ประตูกับน้ำมาตอนเนี้ย เอาอาหาร เอา ข้างบนดิ มี อ่า นี้จิกได้ เนี่ยเราต้องมาเลื่อย แล้วก็เอาแฉลงมางัดตรงนี้ด้วย แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาเลื่อยมา ของมันจะสำคัญหรือเปล่าวะ กลัวมันไม่สำคัญนะดิ ในนี้มีอะไรปะ จำไม่ได้ อ่า ดูซิ part นะครับ part เราขาดเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน อืม ไม่เอา ขึ้นบน ประตูตรงนี้เปิดไม่ได้เนาะ โอเค หลอย คือนี่เราขโมยของจน จิตใจด้านชาไปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เราไม่หยิบไม้เลยเหรอ ไม้เราขาดปะที่บ้าน ไม้เรายังไม่น่าขาดนะครับ ไปอีกอันนึง อ่ะ ไม้ไปสอง ใส่ไปให้เต็ม โอเค ลองเดินหาหาดูหน่อยครับ โอเค ของไหน stack ได้ก็ได้ stack นะฮะ ขึ้นไปข้างบนหน่อย เผื่อมีของ มีปะ ไม่มี ลงมา เปิดประตู เปิดไม่ได้ อ๋อ ประตูล็อก เดี๋ยวเราได้อะไรไปแล้วมั่ง เรายัง stack part ได้อยู่นะ เดี๋ยวหาดูของให้มัน อ่า เต็มๆนะครับ เต็มๆ โอเค มีอุปกรณ์ปืนกับ electronic part ว่ะ ไม่แน่ electronic part เราอาจจะต้องใช้ก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมก็ยังอยากหาน้ำนะครับ โรมันคราวที่แล้วอาจจะหาไม่ครบก็ได้ จริงๆแล้วอาจจะมี แต่ว่าเราหาไม่ดี อะไรก็ว่าไป มียาตรงนี้ว่ะ ยังยังที่บ้านยังมีเยอะ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ อ่า มาดูห้องนี้ ไป จิก จิกให้หมด บุหรี่ เอาไปให้บูโน่ไหม เอาบุหรี่ไปให้บูโน่ดีกว่า ลงมา ลงมาดูห้องนี้ดิ ตรงห้องนี้มีของปะ โอเค มีของ เมื่อวานเรามาดูข้างล่างหรือยังครับ โอเค part ครบ ไม่เป็นไร แลกเอาก็ได้ ลงมา แฟบ เอ้ย เราลงมาดูข้างล่างแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ดิ เพราะว่าเราขึ้นไปตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ดูของ โอเค เราต้องใช้เลื่อยสองอัน แล้วก็ เอ่อ หมดละ ต้องใช้เลื่อยสองอันนะครับ เลื่อยสองอันแล้วก็ แฉลงหนึ่งอัน พอละ กลับบ้าน ทำเลื่อยมาสองอัน พร้อมแฉลง แล้วก็มางัดออกให้หมด นะ แล้วก็ที่นี่มัน component เยอะนะครับ เอา component ไว้ทำน้ำมันก็ได้เนาะ โอเค คุณป้าเป็นยังไงมั่ง คุณป้าจะกลับมาเลยหรือเปล่าวะ นี่ยังไม่พ้นช่วงอาชญากรรมแบบ พึมพำพึมพำอีกเหรอวะ อ่า ทุกคนยืนหมดเลย เอาคุณป้ากลับมาแล้ว ไปดูข่าวดีหน่อยซิ คุณป้าเอาอะไรกลับมามั่ง เฮ้ย บูโน่เป็นไร โรมันแม่งต่อยบูโน่ โรมันแม่งบ้า โอเค เอาน้ำมาได้แปดนะครับ คุณป้าเอากาแฟ เอาเนื้อ เอาน้ำกลับมาได้ แต่โรมันมึงจังไรละ บูโน่เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้กำลัง recover อยู่ ดีเฟสเลยว่ะ ดีนะครับ ยังไม่ broken โอเค เดี๋ยวต้องมาทำอาหารก่อน มึงต่อยคนในบ้านเหรอวะ นักเลงเหรอ นักเยงใช่ไหม ผักหมดละ ทำอาหารก่อน เดี๋ยวลุงบูโน่ต้องได้กินก่อนครับ คนทำต้องได้กินก่อน อ่า ลุงบูโน่กิน นี่ก็ซิกนะเวลีไทด้วย ไปคุยให้ลุงบูโน่หายดีเบสหน่อย เคเอ็งลงมาเอาอ่ะลงมาเอาเนื้อเอาผักดิ เจ๊ผู้หญิงนี่น่าจะสุขภาพดีที่สุดนะครับตอนนี้เพราะว่าออกไปนอกบ้าน ข้างในบ้านคนทะเลาะกัน เอาเนื้อใส่เข้าไป ตะกี้ได้น้ำมาเยอะใช่ไหมเดี๋ยวลงมาปลูกผักเลยดีกว่าน่าจะ น่าจะปลูกผักได้แล้วจะได้ทำอาหารอีกสองชามเนาะ วอดขาดมะเขือหนึ่งขาดน้ำสาม โอเคเอาเนื้อทำมะเขือ เราเองก็ ป๊าบวิ่งขึ้นมาทำน้ำเร็ว ใครมาวะแลกของ เดี๋ยวก่อนเองมันคนไม่สำคัญ เดี๋ยวเธอนี้ต้องไปขนของนะต้องไปขนของโรมันนี่เป็นอะไรมั่ง แค่หิวบาดเจ็บหนัก บาดเจ็บหนัก บาดเจ็บหนักเองต้องมาพันแผลว่ะ แต่เราไม่มีผ้าพันแผลว่ะ มาดิอีหนูมานี่ดิ มาขอแลกผ้าพันแผลหน่อย เอ้ยหรือเอาโรมันไปโรงพยาบาล เดี๋ยวก่อนนะบูโน่เป็นไงมั่ง บูโน่แค่อ่าบาดเจ็บนิดหน่อย ป้านี่ก็ยังไหวอยู่ เรามีของอะไรแลกกับมันมั่งโอ้เยอะเลยเอาปืนไป ขอยาเหอะ โอเคมันเอาว่ะ ขอผักได้ไหมให้ด้วย ขอยาให้ขอผักให้ แต่เองก็ไม่มีน้ำอยู่ดีอะไอ้หนูเอ้ย ขอได้ไหม เอาไปกระบอกหนึ่งอะไปกระบอกหนึ่ง ขอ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  ให้ไหมให้ด้วยวะ ให้งั้นเอา ขอยาอีกอัน ไม่ให้ละ ยาอีกอันไม่ให้ละงั้นมะเขือก็ไม่มี พลิกล็อกไม่อยากได้หรอกเอานี้แล้วกันคอมโพเนนต์มาไว้ใช้ในบ้าน ไม่ค่อยคุ้มเลยแฮะหรือเราจะเอา เอาโรมันไปรักษาที่โรงพยาบาลดีวะ เอาโรมันไปรักษาแล้วก็ เดี๋ยวบ้านเรามียา มีไม่เยอะด้วยสิ ปืนสองกระบอกและไก่หมอนี่นี่คุ้มไหมเนี่ย ก็ได้อยู่นะที่บ้านเราก็ยังมีลูกซอง มี เอ เค โอเค แรกๆไปเหอะ โรมัน มา โบโน่ดีขึ้นยัง ป้ากินข้าว ป้ากินข้าวซะ แล้วป้าไปนอน ป้าไปนอน โอเค เองก็ไปนอน ลุงบูโน่ ลุงบูโน่นี้อาการน่าจะเป็นปกติที่สุดแล้วตอนนี้ ทำอาหารอีกรอบ น้ำไม่พอใช่ไหม เอ้า น้ำพอนี่หว่า โอเค ทำอาหารอีกรอบ ปล่อยมันยืนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ไม่สนใจ โอเค ทำอาหารแล้ว แล้วลุงก็ไปนอนดีกว่าไป ลุงไปนอนดีกว่า เดี๋ยวรอน้ำเสร็จ เดี๋ยวรอน้ำเสร็จแล้วทำน้ำต่อเลย มา รอน้ำเสร็จ ใส่ฟืนเพิ่มก่อน ติ้ง เผื่อกลางคืนนะครับ เผื่อกลางคืน น้ำเสร็จสิ น้ำเสร็จ ทำน้ำต่ออีกอันนึง ทำ เอ้ย เราจะทำประตูอิเล็กทรอนิกส์นี่ บ่ายสามครึ่งแล้ว ตะกี้เราได้ผักมานะครับ เรายังไม่ต้องปลูกก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต้องรอเวลาหรือเปล่าวะ นี่เราจะทำประตูอิเล็กทรอนิกส์ ใช่ เร็วๆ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  ไม่น่าทันนะ ไม่น่าทัน แต่คืนนี้เจ๊ทำงานทั้งวันก็ให้คืนนี้เจ๊นอนอยู่บ้านแล้วกัน สี่โมงสี่สิบ อืม ถ้าทำเป็นประตูขั้นสุดยอดได้ก็เราจะไม่ต้องเสียกระสุนไปแบบโง่อีกต่อไปแล้ว มา เซต ปึ๊บ โอเคดิ เจ๋วว่ะวะ ไปนั่งไป ไปนั่งไป นั่ง ปั๊บ โอเค จบวัน ก็ เอ่อ เพิ่งใส่แบนเดดไปใช่ไหม เอ่อ แล้วใครจะออกไปวะ อีเจ ลุงบูโน่แล้วกัน ลุงบูโน่ออกไปดีกว่า เอาลุงบูโน่ออกไปเผชิญโชคมั่ง ป้าเป็นกาดนะป้า ป้าเป็นกาดแล้วกันเนาะ จริงๆป้านี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ออกไปเดินทงเดินทาง ช่วยลงช่วยเหลือคนอื่น ป้าเป็นกาดแหละ เออ คืนนี้เราก็ไปขนของเหมือนเดิม อ้าว ว่าจะทำเลื่อยมาสองอันไม่ได้ทำ ถ้าเลื่อยยังไม่ได้ทำก็ไม่ไปไหม ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหม หรือจะลองไปแลกของดูวะ เซ็นทรัลสแควร์ ลองไปดีกว่า ลุงบูโน่ ผมว่าลุงเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งนะผมว่า เอาแอลกอฮอล์ไป แอลกอฮอล์ไปนะ แล้วก็เอาลูกซองไปนะลุงนะ นี่คือลุงไปแลกของกับเขานะลุงนะ ก็ยานี่ไม่อยากเอาไปเลย กาแฟไปแล้วกัน กาแฟนี่จะมีค่าปะวะ ไม่รู้ดิ ไม่น่าจะมีค่ามั้ง กระสุนโคตรเยอะ เอาอาหารกระป๋องไปสัก สามกระป๋องไว้ อาจจะแลกอะไรได้ดีๆไหม จริงๆปืนกับสองอันนี้ก็น่าจะแลกจนของเต็มแล้วมั้ง แต่ลองดูครับ เอาปืนกับอันนี้ไปดูนะครับ จะลองดูเนาะ นี่คือตลาดใช่ไหม แลกของกับมันได้ไหม I miss the old day แลกหน่อย เอ็งอยากได้ไหม มีค่ามาก อ่าโอเค สองอย่างนี้มีค่ามาก กูอยากได้น้ำ ขอน้ำหน่อย แลกกับคนอื่นได้อีกไหมเนี่ย หรือมีตัวแลกเปลี่ยนแค่ตัวเดียว อีหนู ลง รับแลกไหมลง เฮ้ย แลกได้ว่ะ อยากได้น้ำมาลง ลุงมีน้ำเปล่า มีค่ากับมันไหมเนี่ย โอเค มันไม่ค่อยอยากได้เหล้า แต่มันอยากได้ปืน บุหรี่กาแฟเหรอ คือผมไม่ได้อยากได้กระสุนปืนกระสุนอะไรนะครับ ไอ้นี่ เออ นี่น่าจะแยก อ่า ลุงนี้หน้าตาเหมือนพยาบาล น่าจะแลกของ ไอ้นี่น่าจะแลกอาหารได้หรือเปล่า ลุงนี้ให้แลกของไหมเนี่ย ลุง ได้ว่ะ แลกยานะครับ โอเค เรายังไม่ยังต้องการยา น่าจะเป็นอาหารนะครับ ผมขอน้ำได้ไหม โอเค มีน้ำว่ะ Wanna interesting เดี๋ยวลองดูปืน แลกน้ำหมดเนี่ย ไม่ให้ เดี๋ยวดูว่าอันไหนมีค่าสำหรับมันมากกว่ากัน ได้สิบห้านะครับ ถ้าเอาปืนออกเอาเหล้าใส่อ่ะ รู้สึกมันจะไม่ค่อยต้องการเหล้าเท่าไหร่แฮะ ได้แค่เก้า โอเค งั้นเอาหมด ไม่ได้ว่ะ เอาสิบห้าบวกเก้าได้เท่าไหร่ ไม่รู้ เอาออกหกอัน นี่ ยี่สิบห้า คุ้มไหม แอลกอฮอล์หนึ่งขวด ปืนหนึ่งกระบอก เดี๋ยวนะ แป๊บ แป๊บหนึ่ง แอลกอฮอล์เนี่ยได้เก้าเนาะ แล้วถ้าเราเอา ปืนไปแลกแอลกอฮอล์กับอีลุงเนี่ย อ่ะ ปืนไป แลกได้กี่ขวด ได้ขวดเดียวอ่ะ เก้าสองสิบแปด ยี่สิบห้า ไม่คุ้ม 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 เราต้องการน้ำมากกว่า แต่แอลกอฮอล์กับปืนนี่ก็แลกน้ำนี่ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ เอ่อ น้ำสี่ก้อน แลก คอมโพเนนต์ได้สาม จริงๆมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะเนี่ย ขอผัก ผัก มีสี่ โอเค อันนี้น่าจะคุ้ม น่าจะ ไม่รู้แหละ แลกละ โอเค ไป ดูของดิ ของยังไม่เต็มด้วย ตรงนี้มีอะไรให้ไปได้ไหมเนี่ย เอาข้างล่างนี้มีอะไร เราไปข้างล่างยังไง ล็อก โอ้ย คนเต็มเลยอะ คนเต็มเลยอะ แล้วข้างล่างนี้ไปยังไงวะ คงต้องทำพลิกล็อกมาเนาะ เอากลับหมดละ ยังไม่กลับ โอเค มีของสองกองตรงนี้ที่เราพอจะขนกลับบ้านได้ โอเค เราได้น้ำมาเยอะแยะแล้วครับ สามารถปลูกผักได้ละ แล้วก็อาหารนี้ก็เอาจากไอ้เนื้อตรงนั้นเนาะ ปั๊มเนื้อจากเนื้อหนู แล้วก็เอาเนื้อหนูไปปั๊มมะเขือเทศ เอามะเขือเทศไป อะไรล่ะ เอามะเขือเทศไปปั๊มเนื้ออีกรอบนะครับ แล้วก็เอาเนื้อกับน้ำปั๊มออกมาเป็นผัก แล้วก็ทำกับข้าวสบาย โอเค โอเค ตรงนี้เป็นที่เทรดของที่มีของให้แลกเยอะมากนะครับ เยอะมาก ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกัน มีประตูอิเล็กทรอนิกส์แล้วนี่ ไม่น่าจะ ไม่ใช่ประตูอิเล็กทรอนิกส์ ประตูไฟฟ้านะครับ ที่แบบถ้ามีคนจะเข้ามาแล้วไฟมันจะช็อตจืดอย่างเงี้ยนะ มีคนบุกบ้านยิงไปสี่นัด โรมันเป็นบ้า เดี๋ยวนะ ใครหิวมั่ง โรมันลงมา เฮ้ย โรมัน โรมันกำลังจะตายหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้แล้วว่ะ โรมัน พรุ่งนี้ต้องพาโรมันไปหาหมอละ พรุ่งนี้ต้องพาโรมันไปโรงพยาบาลแล้วครับ ป้า ป้าหิวไหม ป้าเหนื่อยเหรอ น้องเนี่ย น้องนี่หิวอ่ะ งั้นป้าเหนื่อย ป้ามาคุยกับโรมันหน่อยดิ โรมันแม่งกำลังจะตายว่ะ ถ้าโรมันตายนี่ผมใจสลายอะ พูดได้คำเดียวอะ โอเค ลุงลงมาปลูกผักหน่อย นั่งคุยกัน เออ ปรับทุกข์กันแบบ เอ้ย สู้ดิวะ เอ็งจะมาแบบปอดอย่างนี้ได้ไง ป้าเป็นผู้หญิงตัวอ้วนคนเดียวเนี่ย ป้ายังอยู่รอดมาได้ขนาดนี้ เอ็งต้องสู้ดิหนู นี่นี่คือสิ่งที่เขาปลอบใจกันนะ ผมแบบ ผม ผม ผมฟังด้วยหัวใจไง ฟังด้วยหัวใจที่แบบสุดยอด ก็เลยสามารถได้ยินสิ่งที่ป้าเขาพูดออกมาได้ เข้าใจปะ นะ เข้าใจกันด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดาวอังคารเลย ไป ไปทำไมดาวอังคาร ไปขายยางนะครับ ไม่ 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 เราจะไม่วกเข้าเรื่องนี้ โอเค แล้วก็ปลูกผัก ปลูกผัก ใช้น้ำยี่สิบ ได้ผักแปดอัน มะเขือสอง เยอะไปเปล่าวะ สิบพอแล้วกัน โอเค ปลูกผัก ปลูกผัก เจ๊นั่นก็ปล่อยนอนไป สิบโมงแล้ว มีใครมาไหม ไม่มีใครมา วันนี้ก็เป็นวันที่เงียบสงบ และเราต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขของทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ให้เขาอยู่รอดปลอดภัย แต่ต้องเอาโรมันไปโรงพยาบาลละ โอเค ลุงบูโน่มานอนมา เจนี่ หิว เจนี่มากิน ลุงบูโน่ไม่ต้องนอนหรอกไปทำน้ำดีกว่า ไปทำ ทำน้ำแล้วก็เจนี่กินหมดปุ๊บ ลุงบูโน่ก็ทำกับข้าวต่อ อ่ะ ไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีฟิลเตอร์ก็ไปทำ สองอันเลย โอเค เรียบร้อย เอ้า อ่ะ อ่ะ ให้ยาไปอ่ะ เอ็งต้องหายเว้ยโรมัน เอ็งจะตายไม่ได้ ข้าบอกเอ็งคำเดียว เอ็งจะตายไม่ได้ ขาดผัก อ๋อ ผักทำอยู่ อ้าว งั้นยังก็ไม่ต้องทำอาหารดิ ก็ยังไม่ต้องทำ ไม่ใช่ยังก็ โอเค งั้นลุงบูโน่ไปนอนดีกว่า มันเป็นอะไรเนี่ย อืม อ่ะ อาหารกระป๋องไปกินอ่ะ เอ็งนี่มัน เดี๋ยวคืนนี้พาพาโรมันไปโรงพยาบาลนะไปโรงพยาบาล โอเคป้าอ้วนไปนอน โรมันไปนอนเดี๋ยวคืนนี้พาไปโรงพยาบาล อย่าคิดมากอย่าคิดมาก ใส่ฟืนเพิ่ม โอเค เองมาทำฟืนดิ ฟืนเราเหลืออยู่กี่อันเนี่ยเหลือเจ็ด ซื้อไม่ได้นี่แล้วกัน อู้ไม่คุ้มเลยวะ โอเคทำเพิ่ม นอน ไปเล่นกีตาร์ แต่งตะแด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 งแต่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 ง What the fuck man เฮ้ยอย่าตายนะเว้ยโรมัน โรมันอย่าตายนะ โรมันไปโรงพยาบาลไม่ได้วะครับงั้นวันนี้ทำอะไรอ่ะ ไปขนของเหรอ เดี๋ยวเด็แล้วใครเป็นกาด เออบูโน่เป็นกาด เจนี้ไปขนของ นั่นไงแล้วเราก็ไม่ได้ทำมันนั้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะเราต้องการอะไรมั่งลองไปซูเปอร์มาร์เก็ตดูเนาะ เพราะจำได้ว่ายังขนของไม่หมดหรือเปล่าวะ ยิงที่นี่ก็ยังมีของอยู่แต่มันเป็นของที่เราไม่เราไม่ได้ใช้อ่ะมันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวลองไปนี่ ไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตอีกรอบ ไปไปไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตอีกรอบไป ไปตัวเปล่าเนี่ย คือน้องน้องๆอาจจะเบื่อนะว่าแบบเฮ้ยทำอะไรวะทำไมไปแต่ที่เก่าๆก็เดี๋ยวก่อนนะก็ค่อยๆเล่นนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆตะกี้มีตรงนี้กองหนึ่ง แล้วเราจะไปตรงนั้นได้ยังไง เอ๊ะเราจะไปตรงนี้ได้ยังไง เก็บมาก่อนให้มันหมดไป เราไปข้างบนยังไง วิ่งกระแทกปัง หยิบของมา อ๋อนี่ไงทางขึ้นข้างบนได้เปล่าวะ หรือไม่ได้ จะขึ้นอ๋อนี่กับบันได โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอของไม่พีคก่อนนะ ไปเห็นแล้วเป็น แมงอะไรกากๆก่อนเด้อ ขึ้นมาดูดิ เก็บไป ถ้าเจอยาก็จะดีมากแต่ไม่น่ามีหรอกน่าจะเก็บไปหมดแล้ว มานี่ เฮ้ยชุบโอเค โอ้ เนื้อ เอ้า น้ำแม่งมาก้อนเดียว เปลืองช่องอะ น้ำก้อนเดียวเนี่ย อิเล็กทรอนิกส์นี้ก็ออกก่อนแล้วกัน โอเค ไว้เดี๋ยวค่อยมาดู เฮ้ย เสียงใครยิงกันวะ โห บนนี้ของเยอะมากเลยครับ อืม อืม น้ำสองหยดว่ะ แต่เดี๋ยวเรา เรามาอีกวันได้ เรามาอีกวันได้ โอเค ของมันสแต็กเต็มหมดแล้วอะ ลงมาดูตรงนี้ดิ ถ้าไม่พีคนะ อุตส่าห์มา แฟบ โอ้โห มาทำไม ข้างล่างนี่ขนหมดหรือยัง หมดแล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไรเหลือมากมายเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหน่อยเราได้อะไรมามั่ง อันนี้มาสอง อยากได้ยา โอเค ไปกลับ เราทำยาเองได้ไหม เราทำสมุนไพรได้นี่ หรือเปล่า ไม่รู้ครับ ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวตัดจบที่นี่แล้วกัน ไม่รู้เล่นมานานขนาดไหนแล้วเหมือนกัน ชอบเล่นแบบ ว้าว Kill of Crime เลยนะ เป็นแบบสุดยอด อะไร Achievement อะไร Unlock เมื่อกี้ เป็นกำปั้นและหัวใจ หมายความว่า คุณได้แข็งแกร่งระดับสุดยอดแล้วใช่ไหม ให้ดูโรมันให้ดีๆ ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า คือทุกคนกำลังจะเป็นบ้าแล้วก็ตายไปใช่ไหม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมาสนุกเนี่ย อย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆนะครับ เขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ ไว้พบกัน part หน้าเกมหน้านะครับ ก็ This War of Mine นี้เป็นเกมที่เล่นได้แบบยาวมาก เอ้ย <laughs> โอเค ลาไปก่อนนะครับ พบกัน part หน้าเกมหน้านะครับ ก็แค่นี้ see you again next day เจอปืน ล่อเข้ามาทำไมเนี่ย โอเค บาย จุ๊บๆ